โอ้ไฮทุกคนนะคะอยู่กับพี่จังคนเดิมตอนนี้มันอยู่ในเกม Line Play กันนะคะตอนนี้เราจะสุ่มกัญชากันค่ะ กาชา วันนี้นะคะหลายคนจะรู้นะคะกาชาคริสต์มาสนั่นเอง นะคะ สักครู่เป๊ปนะคะ นี่ คริสต์มาส เดี๋ยวมือมีอีกไหมครับ ถ้ามีแค่นี้ก็ฆ่ากูเถอะครับ งั้นเราสุ่มของที่ไม่เสียเงินก่อนนะคะ โอเคขอโชคดีนะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ของอะไรก็ต้องอันนี้อะไร <gasps> ดูเลย ไม่อยากได้ จะได้นี้อยากได้ดิกดเรือครับตอนนี้ ขอเป็นทริคการของได้ของนะคะ โอเคไปกดกันเลย โอ้ยมาสิไปที่นะนโมนโมนโมได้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  เสียตัว นี่มันของใช่ไหมก็ เกสส่งกันนะคะ3 4นโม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 ของดีของดี กูว่าแล้ว เสียใจ เงินเท่าไหร่แล้ว70,000นะแค่นั้นก็สุ่ม อีกสักรอบแล้วกันนะคะ โอเคไปดูกันนะคะว่าคริสต์มาสอยู่ไหน เดเลมินฮะ อันนี้มันก็เยอะไปปะ นี่ค่ะคริสต์มาสวัน ทิเวล อีเวนต์นะคะทำอีเวนต์กัน จัง ไปที่วิวกันนะคะ เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งใช่ไหม เย้ได้ของดีเดียวค่ะ โอเคไปทำไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ ขอให้ได้ complete ก่อนนะ complete พีละนิดคืนนี้เราพูด เยี่ยมอิสระก็ไม่มีเงินนะคะสักเพื่อน
แล้วดูตะกร้าแล้วหล่นมาให้หมาลง
อะไรของขวัญอะไรได้อะไรครับได้อะไรครับ โอ้ย
เนี่ยไปไหน
โอ้ยแลกแลก โอเคมาดูกันได้อะไร โอ้ เฮ้ยอะไรมันคืออะไรอาจจะ ฮะ ได้เนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกัน บันทึกเพียค่ะ โอเค ทำ quest ต่อกัน อีเวนต์ ขออนุญาตหยุดสักครู่นะคะ โอเคก็กลับมาต่อนะคะ เมื่อกี้สักครู่ไปทำธุรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยครั้งนี้มา สุดดีใจในของพรีเมียม วิ่ง น่ารัก นี่มีชุดซันตาคลอสไหม นี่ของแรนะคะ นี่ไงพระรามแปด จะชุดนี้เหรอ ชุดนี้ก็ได้ โอเคนะคะ ได้ของมาแล้ว สุดดีใจมากรู้สึกทำไม่ได้แล้วเย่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  นะคะ นี่คืองงเหมือนกันตอนแรกทำ quest ยังไงนะเราดูนี่ทำได้แล้ว ไป quest ทำ quest ต่อไปกันเลยนะคะ มาดูกันว่า quest ไหนที่ง่ายทำกันดูนะคะ สามารถทำได้ไม่ต้องเติมตังค์ แต่เมื่อกี้ไม่เติมนะ อะไรวะ ไม่รู้ นี่คืออะไร มาตัว10ก็ใช้หิน จะสามารถมาจิงจอก อือฮึ คันได้นี่คือโชคดีมากอะ อยากได้ ของอะไรเลยนะเนี่ย มันใช่เรา ก็สักรอบนะครับขออีกสักรอบอุตส่าห์ยังอยู่20,000กว่าแต่ว่าเสียใจมากที่เราเสียเงินไปกับการหมุนกาชานี้ อีกรอบ โอ้ยดีใจเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีใจเพี่ค่ะ เฮ้ยดีใจมากเลย โอ้ยดีใจ ดีใจมาก เฮ้ย เขาใช้ของดีๆหน่อย super rare โอ้โห โอ้ยรู้สึกดีอะค่ะ โอ้ยดีใจมากนี่ครั้งแรกได้ของเลยเลย โอ้ยดีใจอะ โอ้ยอะไรอะ กินข้าวกัน ชุดนี้เข้ากันนะน่ารักดี นี่ดูของดีเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ย ต้อง save สิครับรออะไรที่ของแรงเลยนะครับ โอ้ย รู้สึกดีเพียค่ะ
แล้วไหนอะไรของที่เอาเหลือที่เอากลับมามั่งอ่ะ
ยำเส้น
แล้วเห็นไหมทำไมไม่เอาออกมา ไปรื้อกระเป๋า
เคลียร์ค่ะ ไอเกอร์ ไอเกอร์
มีแต่วุ้นเส้น
เห็นพี่บอกเป็นยำวุ้นเส้น
แล้วผักกบกันเลยอ่ะ
นี่
ยำอย่างนี้
อ่ะ
ตายแล้ว
โอเค
นั่นแหละที่ไม่เหลือสีสันไม่น่ากินเลย
กลับมาต่อ
วุ้นเส้นล้วนๆ
นะคะ เนื่องจากเมื่อกี้ ไปอะไรก็ไม่รู้
กินไม่ได้ เหลือเยอะหน่อยแล้วแบ่งกันหน่อย
เดี๋ยวเยอะมากเพราะไม่เคยกินเลยไง เพราะแม่เพชรเพิ่งเอามาให้
ดูที่สีไม่น่ากินเลย
กินด่วน
แล้วไหนน้ำยำอ่ะ ใส่น้ำยำไม่ยังอ่ะ นั่นแหละที่ไม่มีคนกิน ราดน้ำไม่ยังอ่ะลูก
อืม นะคะถ่ายรูปกันหนึ่งสองเชะ โอ้ย มันบัง no เฮ้ยรู้สึกดีใจมากที่ของแรนะคะ เอ้ยบอกเลยดีใจ แม่เทพนะคะ แกของแม่เทพเลยนะแก เจอตรงไหนอะ นี่ตรงนี้ใช่ไหม เรากัน ปิดแล้ว เออ เรากัน โอ้ย แกของขาดอ่ะ เฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายของจริงแล้วไม่อยู่แล้ว ขอรับ ไอ้สัตว์มันก็ได้ของกาดเหรอของซ้ำเนี่ย ไม่เอาของซ้ำ เออเถื่อนท่านแล้วกัน มันได้ของ ซ้ำว่า ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบ เสียซะเลย ทางคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จังด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคลิปใหม่ได้เลยนะคะ <laughs> คลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ